นาฟหลานสาวแพทยกมือไหว้ชี้แจงไม่รู้อาร์ตพศุตม์มีแฟนแล้ว เรียกได้ว่างานเข้าสาวนาฟหลานสาวคนสวยของสาวแพทณปภาแบบเต็มๆหลังจากมีประเด็นที่หลายคนจับตามองกันอย่างหนักเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับหนุ่มอาร์ตพศุตม์ที่สาวนาฟนั้นเคยเผยว่าเคยชอบฝ่ายชายตั้งแต่อายุ10ขวบก่อนจะมีเพจดังมาเปิดโฉมหน้าแฟนสาวของหนุ่มอาร์ตว่าคบหากันมานานกว่า6ปีซึ่งก็ทำเอาหลายคนนั้นฮือฮามากๆในขณะที่ล่าสุดสาวนาฟชัทนันทราบเรื่องดังกล่าวก็ได้ออกมาโพสต์คลิปชี้แจงว่าได้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้วส่วนตัวชื่นชอบพี่อาร์ตมากด้วยความที่เขาเป็นคนหล่อ take care ดีนิสัยดีได้เจอเขาตั้งแต่10ขวบอย่างที่บอกไปได้ไปทำงานร่วมกันกับดร.จิวจึงได้กลับมาเจอกันอีกครั้งโดยนาฟยืนยันว่าไม่รู้จริงๆว่าผู้หญิงที่ไปกับเขานั้นคือแฟนเพราะหนูนั้นไปสืบมาว่าเขาเป็นผู้จัดการก็เพิ่งมารู้วันนี้ที่พี่ๆแท็กแฟนเขาและมีรูปแฟนพี่เขาออกมาในโซเชียลในขณะที่นาฟก็ยังได้ยกมือไหว้พร้อมกับบอกว่าต้องขอโทษพี่ๆทุกคนคนรอบข้างที่มีผลกระทบมีผลเสียกับข่าวนี้ไปด้วยส่วนตัวเองก็ยังรักเคารพพี่อาร์ตเหมือนเดิมพอรู้จักมานานเหมือนเป็นพี่ชายของนาฟคนหนึ่ง